ไหมพรมที่ใช้นะคะก็จะเป็นไหมพรมคอตตอนทั่วๆไปนะคะ ขนาด 3 มิลลิเมตรคู่กับเข็ม Crochet ขนาด 3 มิลลิเมตรค่ะ เพื่อนๆสามารถดัดแปลงนะคะ โดยใช้เป็นเชือกฟอกขนาด 2 มิลลิเมตรคู่กับเข็ม Crochet ขนาด 2.5 มิลลิเมตรได้เช่นกันค่ะ เนื่องจากตัวของเชือกฟอกนะคะ เขาจะมีความหนาแน่นค่อนข้างเยอะ ดังนั้นจึงให้ใช้เข็มขนาดใหญ่กว่าไหมนะคะ สำหรับขนาดของหมวกที่ได้จะต่างกันเล็กน้อยนะคะ อันนี้เป็นไหมพรมทั่วไป ส่วนอันนี้เป็นไหมเชือกฟอก ขนาดจะต่างกันอยู่เล็กน้อยค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้เราอาจจะต้องขยายแถวเพิ่มนะคะ ในส่วนของด้านบนอาจจะต้องขยายเพิ่ม1แถว ในส่วนของตัวลายก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้ไหมหรือเข็มขนาด 2.5 นะคะ ตัวลายอาจจะต้องขยายเป็น 4 ลายนะคะ ส่วนถ้าใช้เป็นไหมพรมทั่วๆไปตัวลายก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ลายค่ะ ก็คือให้วัดความลึกของตัวหมวกเอานะคะ ว่าแบบสวมใส่แล้วมันโอเคพอดีหรือเปล่านะคะ ซึ่งในคลิปก็จะบอกอยู่แล้วนะคะ ว่าจะต้องความยาวต้องเท่าไหร่ถึงจะพอดีค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราทำเป็น Magic Ring แล้วก็ทำการล็อกไหมนะคะ ด้วยโซ่1หลัก หลังจากนั้นนะคะ ให้ถักโซ่ขึ้นไปอีก2 ทั้งหมดเป็น3 พันหัวเข็มค่ะ แทงลงไปในช่องนะคะ เราจะทำการถัก Double Crochet หรือ F ทั้งหมด 12 หลักไม่รวมโซ่ค่ะ อันนี้ได้1แล้วนะคะ2 3 4 5 6 11 12 ตอนนี้ถักครบ 12 หลักแล้วนะคะ ทำการดึงกึ่งกลางค่ะ เราจะทำการเชื่อมปิดงานนะคะ ไปที่ double crochet หลักแรกค่ะ ตรงนี้นะคะ โซ่3เป็นการคั่นเฉยๆค่ะ ไม่ให้มันเป็นช่องว่าง เราจะปิดงานด้วยการถัก slip stitch หรือถักลอดห่วงค่ะ อันนี้ก็ดึงนิดนึง จบแถวที่1 12 หลักค่ะ ต่อมานะคะ แถวที่2ให้เราถักโซ่ขึ้นไป2พันหัวเข็ม แทงลงไปที่ double crochet หลักแรกค่ะ ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นให้จับเศษไหมนะคะ พาดค่ะ ระหว่างถักเราจะทำการเก็บเศษไหมไปด้วย ถัก double crochet เหมือนเดิมนะคะ double crochet หรือ F สัญลักษณ์ที่เราใช้ตรงนี้คือตัว V V ก็คือการถัก double crochet 2ครั้งลงไปในหลักเดียวกัน หรือถัก F 2ครั้งในหลักเดิมนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็จะได้ V ตัวที่1ค่ะ ได้ V ตัวที่3เราจะถักแบบนี้นะคะ วนรอบเลยค่ะ ถักวนรอบจนถึงตรงนี้นะคะ ถักจนครบนะคะ 12 ครั้งแล้ว เชื่อมปิดงานก็เชื่อมไปที่ double crochet หลักแรกเหมือนเดิมค่ะ จบแถวที่2นะคะ ถ้านับดูจะต้องได้ทั้งหมด 24 หลักไม่รวมโซ่ค่ะ แถวที่3นะคะ ให้ถักโซ่ขึ้นไป2ค่ะ พันหัวเข็ม หลักแรกนะคะ ให้ถัก double crochet พันหัวเข็ม หลักที่2ให้ถัก V หรือ two double crochet เราจะถักแบบนี้นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆจนจบแถว อันนี้ก็คือ1เซตนะคะ F V อันนี้1เซตแล้วนะ เราจะถักทั้งหมด12เซต เชื่อมปิดงานด้วยการถัก slip stitch หรือถักลอดห่วงค่ะ ถ้านับดูจะได้ทั้งหมด 36 หลัก แถวที่ 4 นะคะ ตอนแรกให้เราถักไปก่อนนะคะ โซ่ 2 หลังจากนั้นถัก double crochet ค่ะ ลงไปที่หลักแรก หลักถัดมานะคะ เราจะทำการถัก V หรือ two single crochet ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการถัก F หรือ double crochet 2 หลัก เดี๋ยวเราดูกันนิดนึงนะคะ ตอนแรกถัก F ถัก V แล้วก็ถัก F 2 หลัก เราจะถัก F 2 หลักสลับกับ V นะคะ ทั้งหมด 11 เซต อันนี้ก็ V เราจะถักแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆค่ะ จนจบแถวนะคะ เดี๋ยวถึงตรงนี้เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งแถวที่ 5 นะคะ ถักไป 3F แล้วก็ถัก V ถักแบบนี้นะคะ 12 เซตค่ะ ถักวนรอบๆเลยค่ะ แถวที่ 6 นะคะ ตอนแรกเราถักไปก่อน 2F แล้วก็ถัก V หลังจากนั้นถักไป 4F นะคะ แล้วก็ V เราจะถัก 4F สลับกับ V 11 เซต ถักวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอใกล้ถึงตรงนี้มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถักครบ 11 เซตแล้วนะคะ เหลือ 2 หลักสุดท้ายให้ถัก F สำหรับใครที่ใช้เป็นไหมพรมคอตตอนทั่วๆไปนะคะ ถ้าถักถึงแถวที่ 8 รัศมีจะอยู่ที่ประมาณ 7.8 ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดถักเป็นไซส์ใหญ่รัศมีก็จะอยู่ที่ประมาณ 8.8 นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นในส่วนของ part ที่ 2 นะคะ part ที่ 2 ก็คือความสูงของหมวก อันดับแรกให้ถักโซ่ขึ้นไปก่อน 3 หลังจากนั้นนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็นับ 1 2 3 ให้แทงไปที่หลักที่ 3 นะคะ ตรงนี้ค่ะ ถัก double crochet นะคะ หลังจากนั้นให้ถักโซ่ 3 1 2 3 พันหัวเข็มค่ะ ให้แทงลงในไปหลักถัดไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถัก double crochet พันหัวเข็มนับ 1 2 3 แทงลงไปในหลักที่ 3 ค่ะ แล้วก็ถัก double crochet นะคะ ถักโซ่ 3 หลักถัดไปนะคะ ถัก double crochet 1 2 3 โซ่ 3 ลายก็จะประมาณนี้นะคะ ถักวนรอบค่ะ อย่าลืมถักโซ่3นะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมติดไปที่ double crochet หลักแรกค่ะ เชื่อมติดด้วยการถัก slip stitch หรือถักลอดห่วง ปิดงานนะคะ แถวที่2นะคะ ให้ถักโซ่ไป3หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ ให้ถัก X หรือ Single Crochet ไป2นะคะ ถักโซ่2แล้วก็ถัก X หรือ Single Crochet ไป2โซ่2 X 2ตอนที่เชื่อมปิดนะคะ ให้เราเชื่อมไปที่โซ่หลักแรกตรงนี้นะคะ เชื่อมปิดด้วย slip stitch แถวที่3นะคะ ให้เราถักโซ่ขึ้นไป3ค่ะ หลังจากนั้นให้ถัก double crochet นะคะ ลงไปในช่องนี้3หลัก 1 2 3 จริงๆก็คือถักไป4นะคะ แต่ว่าเรานับโซ่เป็น1นะคะ ช่องถัดมาค่ะ ตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 เราจะถักไปนะคะ ช่องละ4นะคะ อันนี้ก็ถักตรงนี้นะคะ เรียงไปเลยค่ะ เดี๋ยวพอใกล้ถึงตรงนี้เรามาดูวิธีการเชื่อมปิดงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เชื่อมไปปิดงานไปที่โซ่หลักที่3ตรงนี้นะคะ จบแถวที่ 3 ค่ะ แถวที่ 4 ให้ถักโซ่ขึ้นไป 1 แล้วก็ถัก single crochet หรือ X นะคะ ทุกหลักเลยค่ะ ถักเรียงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนจบแถวตรงนี้ค่ะ เชื่อมปิดงานด้วย slip stitch ค่ะ ก็จะจบ 1 ลายแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ 1 ลายค่ะ แถวที่ 5 นะคะ ให้ถักโซ่ขึ้นไป 3 ค่ะ แถวที่ 5 เราจะถักซ้ำกับแถวที่ 1 นะคะ นับ 1 2 3 ถัก F หรือ Double Crochet ค่ะ แล้วก็ถักโซ่ไป 3 หลักถัดมาถัก Double Crochet หรือ F 1 2 3 ถักโซ่ไป 3 ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นลายที่3แถวนี้ ทีนี้ตรงนี้ค่ะลายนี้ค่ะมันจะทำให้ตัวหมวกเนี่ยมันตึงแล้วมันรั้งนะคะ ดังนั้นนะคะให้จับยืดนะคะให้จับยืดนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะจบลายที่3นะคะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันทั้ง3ขนาดนิดนึง ลายที่3ตรงนี้นะคะปกติเนี่ยเราจะถักแค่4ตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะเราถักแค่4 1 2 3 4แต่ว่าตรงลายสุดท้ายอะค่ะเราจะถักไป5นะคะ ถักตรงนี้ไป5ถ้าเกิดเราใช้เป็นไหมขนาดเล็กเราจะขยายลายเพิ่มออกมาเป็น1ลาย2ลาย3ลายแล้วก็ลายที่4ตรงนี้นะคะก็ถักไป5ในส่วนของปีกหมวกนะคะ2ตัวนี้ค่ะจะถักเหมือนกันเลย จะถักเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าแถวสุดท้ายของหมวกใบนี้ค่ะจะถักเพิ่มอีก1แถว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไหมขนาด3มิลลิเมตรทั้ง2ตัวนะคะ ตัวนี้แถวสุดท้ายของลายที่3นะคะก็จะอยู่ที่4หลัก เราจะไม่ถัก5นะคะเพราะถ้าเกิดเราถัก5ปุ๊บเนี่ยปีกหมวกมันจะอยู่สูงเกินไปค่ะ แล้วก็เราจะเริ่มขยายก็คือตัวนี้นะคะ แถวแรกก็คือปีกหมวกแถวแรกจะเริ่มขยาย ตัวสีนี้นะคะจะขึ้นเป็นแพทเทิร์นให้นะคะจะไม่สาธิตแต่ว่าเราจะสาธิตโชว์ก็คือตัวนี้ค่ะ ให้เราถักโซ่ไป3ตรงนี้นะคะปกติเราถัก4แต่แถวนี้เราจะถัก5ค่ะเพราะว่าจะเป็นส่วนของปีกหมวกนะคะ จะเริ่มเข้าสู่ปีกหมวก เราจะแทงเข้าไปที่โซ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ การถักโซ่2เป็นการขึ้นงานนะคะ เป็นการอุดช่องว่าง หลังจากนั้นเราจะถัก F หรือ Double Crochet ทุกหลักไม่มีการเพิ่มค่ะ แถวนี้เป็นการถักวนรอบเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราขึ้นปีกหมวกแถวที่1ค่ะ ถัก Double Crochet ทุกหลัก เวลาเชื่อมปิดงานนะคะ ให้เชื่อมไปที่ Double Crochet หลักแรกค่ะ จบแถวที่1ของปีกหมวกนะคะ ไม่มีการเพิ่มค่ะ ต่อมาแถวที่2นะคะ ให้ถักโซ่ไป2 แล้วก็ถัก Double Crochet ไป4หลัก Double Crochet หรือ F ถักไป4นะคะ ถัก4แล้วก็ถัก V V ก็คือการถัก2ครั้งในหลักเดียวกัน หรือ two double crochet อันนี้นะคะ ถักแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะถักไป 4F แล้วก็ V ทีนี้มันไม่ลงตัวค่ะ มันเหลือเศษ1 ตรงนี้เราจะถักไป5 แล้วก็ถัก V หลักสุดท้ายแทนนะคะ หลังจากนั้นก็เชื่อมปิดงานไปที่ Double Crochet หลักแรกค่ะ สำหรับไซส์เด็กนะคะ เราก็จะถักปีกหมวกจบที่แถวที่3นะคะ ถ้าของผู้ใหญ่เราก็จะขยายเพิ่มเป็น4แถว ก็คือแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเก็บริมหมวกค่ะ เก็บขอบหมวก ให้เรานะคะ แทงลงไปกึ่งกลางนะคะ แบบนี้ แล้วก็ถัก slip stitch หรือถักลอดห่วงนะคะ แทงเข้าไปกึ่งกลาง อันนี้ก็จะทำให้ขอบหมวกแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ